จะลงไหมเปล่า อุ้ยนี่ล่วง โอ้ย นี่โอ้
สวย
โห โอ้ยล่วงมาแล้วล่วงมาแล้ว อ่ะ
เอาละจะปั่นอย่างจริงจังแล้ว
เอาละคราวนี้ของจริงแล้วสาโนดาต3 กิโลนะฮะไปทางนี้
เดี๋ยวเราไปถึงผาใช่ไหม
จะอโนดาต
ใช่
ใช่เพราะผาปีก
2.9
เดี๋ยวระหว่างสาโนดาตจะมีน้ำตกก่อนเดี๋ยวเราไปแวะน้ำตกก็ได้
เราต้องกลับไปอีกไหม
ไม่กลับแล้วนี่สาโนดาตไปทางนี้เลย
ไม่เราต้องย้อนกลับมาอีกไหมถ้าเราจะไปผา
มันเป็นวงกลม
ไม่มันเป็นวงกลม ใช่เดี๋ยวสาโนดาตปุ๊บ
เอาไปตรงนู้นแล้วก็จะอ้อมวนผาตรงนู้น
ใช่ออกไปทางนู้น ไป
ไป
หาลายลงให้ดีนะ ค่อยๆหาลายลงดีๆ หาลายลงลูกอย่าลงไปในร่อง ไป เบรกจับเบรกดีๆ วู้ เดี๋ยวนะไปไหนต่อ น้ำตกไหม ไปไหม ไปน้ำตกไหม
ตกมา
เราไม่ต้องไปเพนพบผลพบหรือน้ำตกเพนพบใหม่
เราไม่เอา
เอาถ้ำใหญ่ก่อนแค่ 200 เมตร
เออ เอาแค่นี้พอ
ไปใกล้อยู่ไป แล้วเดี๋ยวค่อยไปอโนดาต เบรกไว้อย่าให้รถมันแรงมาก อย่าให้มันไหลมากเดี๋ยวมันเอาไม่อยู่
ทำไมไม่เข้าอ่ะ
ต้องแตะไว้เรื่อยๆควบคุมความเร็วไว้ทางโน้นทางโน้นไปกัดทางโน้น ปิดหัวปิดท้ายของกัด ไป
เออใช่ดูจากธง
ไป มาเอาจักรยานจอดไว้นะฮะแล้วก็เดินเที่ยวน้ำตกได้นะแล้วถึงจะขี่จักรยานต่อได้
อันนี้เราเดิน
ไม่เป็นไร จักรยานจอดไว้ไม่มีหายนะฮะเพราะว่าไม่รู้จะเอาไปไหนฮะ โยนลงหน้าผาอย่างเดียวนะจักรยานอ่ะ
เรากำลังเดินไปน้ำตก200
นะฮะ
เมตร
ไม่มีทางลงนะฮะแบกลงก็ไม่ได้
เดินเหมือนเมื่อวานเลยเมื่อวานก็เดิน
ระวังช้าง
เจอยังเจอแล้วนะ
มันสวยไง
โอ้ไหนขอดูใบเมเปิ้ลหน่อยนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห
คุณเอาไปเลยว่าเขาห้ามเก็บไป
เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่สมุดแล้วก็เก็บไว้หลังแล้วเราไปกรุงเทพนะฮะ <laughs> น่าฮะ
เราก็เก็บได้
แล้วก็เดี๋ยวตีหนึ่งเราจะต้องขึ้นรถไฟเอามาคืนเขา ตอนตีหนึ่งนะฮะเราจะนอนไม่หลับ <laughs> โหข้างล่างเยอะแยะเลยว่ะ โอ้โหนี่ โอ้นี่ดงใบเมเปิ้ลเลยนะข้างล่างอ่ะจะลงไปเปล่า อุ้ยนี่ร่วง โอ้ย นี่โอ้ โห โอ้ยร่วงมาแล้วร่วงมาแล้ว โอ้
ไปเปเปิ้ล
โอ้โคตรดีเลยอ่ะ หล่นมาเลย โอ้น้ำตกนะฮะน้ำตกถ้ำใหญ่ ไหลลงมา ไหลลงมาจากหินก็มีนะฮะนี่ ไหลลงมาจากหิน นี่นะฮะตะไคร่เฟิร์นนะ เฟิร์นขึ้นตามโขดหินนะฮะ เดี๋ยวไป นะ เป็นสาหร่ายใช่ นี่นะเขาเรียกว่าอะไรน้ำตกถ้ำใหญ่ใช่ไหม คืนนี้น้ำตกถ้ำใหญ่
อ่ะรถเดี่ยวไป
ขาว โอ้ถ้าช่วงหน้าฝนนะ เต็มเต็มเลยนะ
เขียวเต็มเลย
ไม่มันจะไหลน้ำเนี่ยลงมาทั้งหมดเนี่ยตรงเนี้ยนะ ทางน้ำหมดเลย
โอ้สวยเลยอ่ะ
ตรงนี้ก็เห็นเมเปิลแล้วนะสุดยอดเลยนะตรงเนี้ยปกติแต่ก่อนไม่เห็นนะต้องเข้าไปลึกๆนะ ตรงนี้เยอะมากเลยแบบ เรามาช่วงที่ได้เมเปิลแดงพอดีเลยนะ
แล้วปกติเมเปิ้ลสีอะไร
เมเปิลจะสีเขียวเนี่ยถ้าเป็นสีแดงเนี่ยมันแก่มันจะสีแดงเนี้ยเต็มเต็มเนี้ย ใช่ปะ คือเรามาได้จังหวะพอดีเขาบอกช่วงนี้มันหนาวเร็ว หนาวเร็วใบเมเปิลก็จะแดงเร็วนะมันจะแดงช่วงหน้าหนาว
ไป
ร่วงพอดีแบบโอ้ไหลมาไหลมาแต่แม่
ฝนตก เป็นฝนตกเมเปิ้ล โอ้ โอ้ไม่มีอะไรครับ
มันจะเกี่ยวร่างกายเรา
ไปต้องปั่นขึ้นนะ
เออ ขึ้นหุบ
เอาไว้เสร็จตอนขามาไง
นี่ร้อน ข้างในมีตัวอะไรบ้าง
โอ้
แต่รู้เข้าไปดูดิ
ทะเลาะอยู่คนเดียว โอ้ ทะเลาะอยู่คนเดียวรอ
เดี๋ยวมีมันม่วงมา มันม่วงมันม่วง
ทะเลาะครับ
ตั้มธนวัฒน์
ถ้ามีทานอนเหรอ
มีอัญมณี
เรื่องแสงอยู่
โอ๊ย 2 กิโล 2.3 กิโล